บทเรียนจากพระธรรมอพยพตอนที่ 11 หัวข้อการละทิ้งพระเจ้าและการทูลวิงวอนนะฮะเนื้อหาอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 32 ก็คือตอนที่โมเสสขึ้นไปเฝ้าพระเจ้า บนภูเขาซีนายเป็นเวลา 40 วัน 40 คืนโดยไม่ได้กลับมาเลยนะฮะคนอิสราเอลก็บอกว่าโมเสสคงจะตายไปแล้วหรือทิ้งพวกเขาไปแล้วดังนั้นให้อาโรนสร้างพระใหม่ที่เป็นรูปวัวทองคำให้เขากราบไหว้นมัสการนะฮะอาโรนก็เลยให้เขาเอาโลหะมีค่าทั้งหลายมานะฮะแล้วก็มาสร้างเป็นรูปวัวทองคำแล้วเขาก็เฉลิมฉลองร้องรำทำเพลงด้วยกัน พระเจ้าบอกโมเสสแล้วบอกว่าผู้นี้ฮะทำสิ่งที่เสื่อมเสียอีกแล้วให้โมเสสลงมานะฮะโมเสสก็เลยลงมานะฮะแล้วด้วยอารมณ์ตรงนั้นนะฮะโมเสสก็เลยเอาศิลาสองแผ่นที่จารึกพระบัญญัติของพระเจ้านะฮะทุบตรงนั้น และในการเฉลิมฉลองของ คนอิสราเอลที่เขาสร้างรูปวัวทองคำนะถ้าเราดูรายละเอียดนะเราจะสังเกตเห็นว่า พวกเขาบอกแล้วบอกว่า รูปวัวนั้นนะฮะเป็นพระหรือเป็นเทพที่พาพวกเขาออกมาซึ่งในความจริงมันไม่ใช่เลยฮะพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้พาพวกเขาออกมา สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจเพื่อจะให้เราเห็นบทเรียนเห็นเหตุผลในเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะก็คือ คำถามที่หนึ่งมีวิธีใดบ้างที่เรา กำลังบูชา สิ่งทรงสร้างแทนที่นมัสการพระเจ้า คำถามก็คือคนอิสราเอลเหล่านั้นนะฮะแทนที่เขาจะนมัสการพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างเขานะฮะเขาไปสร้างรูปวัวทองคำขึ้นมาแล้วนมัสการ นะฮะหรือเขาไปใช้สิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้มานมัสการเราในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะทำยังไงเราถึงจะไม่นมัสการสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า นะฮะและมีไหมที่เราไปนมัสการสิ่งที่พระเจ้าสร้างหรือสิ่งที่เราสร้าง แทนที่พระเจ้า คำตอบคือ การเป็นคริสเตียนนะฮะหลายๆครั้งเราให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น มากกว่าพระเจ้าอันนี้เป็นความจริงนะฮะและสิ่งนั้นก็มีแนวโน้มที่จะเป็นรูปเคารพแทนที่พระเจ้า ยกตัวอย่างเราเห็นความสำคัญของเงินในยุคนี้และเราทำงานทั้งวันทั้งคืนบางครั้งเรายินดีทำความชั่ว เพื่อจะให้ได้เงินโดยฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าตรงนี้ก็บ่งบอกให้เห็นว่าเงินเป็นพระเจ้าแล้ว บางครั้งเราให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญในชีวิตของเราอย่างเช่นบ้านหรืออะไรพวกนี้ฮะนะเราทุ่มเทเงินทองเพื่อสิ่งนั้นมากมาย เราทุ่มเทเวลาเพื่อสิ่งนั้นแต่กับโบสถ์ของพระเจ้าเราทิ้งร้าง ไม่ดูแลเลยบ้านนั้นก็เหมือนกับวัตถุที่เราบูชาเหนือกว่าพระเจ้าหรือบางครั้ง สมาชิกไว้วางใจอาจารย์คนนั้นมากไม่ยอมให้ย้ายอาจารย์คนนั้นอาจารย์คนนั้นสอนอะไรทุกอย่างเชื่อทั้งหมดแต่ถ้าอาจารย์คนนั้นถูกย้ายหรืออาจารย์คนนั้นเสียชีวิตเนี่ยสมาชิกก็ละทิ้งความเชื่อชี้ให้เห็นว่าอาจารย์คนนั้นเป็นพระเจ้าให้สมาชิกกลุ่มนั้นแต่อาจารย์คนนั้นไม่ได้ทรงพระชนอยู่นิรันดร์เหมือนกับพระเจ้า นะฮะ ดังนั้นอย่าเอาสิ่งอื่นมามีค่าเหนือกว่าพระเจ้าแล้วเราจึงจะติดตามพระเจ้าได้ตลอดไปสิ่งอื่นไม่ว่าวัตถุสิ่งของคำสอนหรือคนก็แล้วแต่สิ่งนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าใช้เท่านั้นเราใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นได้แต่จะถือสิ่งนั้นมีความสำคัญมากจนกระทั่งเราไว้ใจสิ่งนั้นมากกว่าไว้ใจพระเจ้าเนี่ยอันนี้ผิดแล้วนะครับ คำถามที่2ทำไมโมเสสจึงสั่งให้ประหารชีวิตผู้ที่ดื้อรั้นไม่ยอมกลับใจและยังคงกบฏต่อพระเจ้า นะมันก็เหมือนทุกยุคทุกสมัยก็คือคนที่ดื้อรั้นมากๆเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอภัยให้ไม่ได้แล้วก็ต้องประหาร ทุกวันนี้ก็มีการประหาร และกฎเกณฑ์ที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ก็คือบาปทั่วๆไปที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ให้สารภาพกลับใจฆ่าสัตว์ถวายบูชาและได้รับการอภัยแต่บาปไหนก็แล้วแต่ที่มันร้ายแรงที่บ่งบอกให้เห็นว่าคนที่ทำนั้นมีเจตนาชั่วและมีแนวโน้มจะบานปลายเป็นแนวทางที่ไม่ดีก็ให้เอาหินขว้างให้ตายนี่คือสิ่งที่อยู่ในกฎหมายที่พระเจ้าให้โมเสสเขียนไว้ดังนั้นการกำจัดความผิดความบาป ทุกวันนี้เราไม่ได้ฆ่าคนง่ายๆอย่างนั้นนะเพราะว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้าแพร่ไปทั่วโลก เราให้โอกาสกับคนและเราก็ไม่ได้ถืออำนาจรัฐเพื่อจะปกครองและตัดสินคนตรงนั้นนะฮะศาสนาหรือโบสถ์จะไม่มาทำหน้าที่พวกนั้นโดยตรงแต่สิ่งที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ก็คือวาระสุดท้ายพระเจ้าก็จะให้คนที่ไม่เชื่อคนชั่วทั้งหลายตายนิรันดร์หรือตายครั้งที่สองตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าวิธีที่จะกำจัดบาป ก็คือความตาย และความตายครั้งที่สองก็มีความสำคัญตรงนี้ดังนั้นการที่โมเสสประหารคนเหล่านั้นก็ด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับเพื่อจะให้คนอิสราเอลที่เหลือไปถึงคานาอาน คนที่กบฏก็ต้องถูกกำจัด คำถามที่3ทำไมการลบบาปโดยมีผู้แทนจึงเป็นรูปแบบเดียวที่ถูกต้องของการลบล้างบาปทำไมทฤษฎีใดก็ตามที่ปฏิเสธการไถ่บาปโดยการแทนที่จึงถือเป็นศาสนศาสตร์ที่ไม่ถูกต้องพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ24ได้พูดถึงพระคริสต์สิ้นพระชนม์นะฮะเพื่อไถ่บาปทุกคนนะฮะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือคนบาปช่วยตัวเองไม่ได้ ดังนั้นจะให้คนบาปแก้ตัวเองมันเป็นไปไม่ได้ และในขณะเดียวกันจะให้คนบาปแก้ปัญหาให้คนบาปก็แก้ไม่ได้ ดังนั้นถ้าปล่อยไว้ก็คือบาปก็จะมีอำนาจเหนือชีวิตของมนุษย์เท่านั้นเลยดังนั้นวิธีแก้บาปจึงต้องให้ผู้ที่บริสุทธิ์ หรือผู้ที่ไม่มีบาปหรือผู้ที่เข้มแข็งมีอำนาจเหนือความบาปมาแก้ให้ ดังนั้นการใช้สัตว์เป็นตัวแทนเพื่อสอนในยุคแรกก็ใช้ตรงนี้มานะฮะและแผนการที่แท้จริงของพระเจ้าก็คือให้พระคริสต์มาบาปจะแก้ได้โดยพระคริสต์ เช่นเดียวกันกับการรักษาโรคถ้าเราเจ็บป่วยแล้วเรารักษาตัวเราเองไม่ได้ในขณะที่เรานอนอยู่บนเตียงแล้วจะรอว่าเมื่อไหร่จะตาย เราจะผ่าตัดตัวเองเราแก้ตัวเองไม่ได้ฉันใดนะฮะการให้คนบาปมาแก้ปัญหาความชั่วที่มีอำนาจเหนือตัวเขาย่อมแก้ไม่ได้ นะฮะเราก็เลยต้องอาศัยอำนาจอื่นเข้ามาแก้อำนาจนั้นคืออำนาจของพระคริสต์อันนี้คือความจริงที่เราต้องเข้าใจนะครับเราสังเกตคนอิสราเอลก็เช่นเดียวกันนะฮะเมื่อเข้าไม่ถึงพระเจ้าการแก้ปัญหาของเขาก็คือกลับไปสู่ความบาปที่เคยอยู่ในอียิปต์เท่านั้น คำถามที่เราต้องถามเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจก็คือทำไมคนอิสราเอลต้องสร้างวัวทองคำในขณะที่โมเสสขึ้นไปเฝ้าพระเจ้า40วันบนภูเขาซีนายคำตอบที่แท้จริงก็คือ 1 คนอิสราเอลต้องการที่พึ่งทางใจเมื่อโมเสสทิ้งเขาไปเป็นเดือนนะฮะเขาก็คงจะท้อแท้ใจทุกข์ใจดังนั้นมนุษย์นะฮะแม้เราจะบอกว่ามนุษย์มีใจเข้มแข็งแต่แท้ที่จริงเราใจมนุษย์เนี่ยอ่อนแอมากนะและถ้าใครมีใจเข้มแข็งกว่าคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้นำ อันนี้คือเหตุผลที่ชีวิตมนุษย์ต้องมีผู้นำผู้ตามตลอด ถ้าใจมนุษย์ทุกคนเข้มแข็งเหมือนกันหมดเราก็ไม่ต้องการใครนำเราและเราก็ไม่จำเป็นต้องไปนำคนอื่นแต่แม้แต่คนที่ใจเข้มแข็งที่สุดอย่างฟาโรห์เมื่อเจอสถานการณ์ร้ายมากขึ้นใจก็เปลี่ยนใจก็อ่อน ดังนั้นอย่าไปบอกว่ามนุษย์จะเข้มแข็งได้ทุกสถานการณ์นะอันนี้เป็นคำพูดโกหกครับไม่จริงหรอกครับใจมนุษย์อ่อนแอไปตามสถานการณ์ดังนั้นคนอิสราเอลก็เช่นเดียวกันนะเมื่อถูกทิ้งมานานใจก็อ่อนแอขึ้นมาก็เลยต้องการหาที่พึ่งนะคำถามคือทำไมต้องไปสร้างพระอียิปต์อีกทำไมไม่คิดถึงพระเจ้าหรือไม่คิดถึงพระอื่นนะคำตอบก็คือคนเราทุกคนทำตามจิตใต้สำนึกของเราดังนั้นเราเคยมีประสบการณ์มีความรู้มาอย่างไรเนี่ยเราก็จะดึงสิ่งนั้นมาคิดมาใช้ดังนั้นคนอิสราเอลเคยเห็นคนอียิปต์กราบไหว้วัวทองคำพวกนี้เขาถือวัวเป็นสัตว์เป็นเทพคนอิสราเอลก็มาสร้างสิ่งเหล่านี้ไว้ตามแบบของคนอียิปต์ตามบทเรียนตามประสบการณ์ที่อยู่ในจิตอยู่ในความทรงจำของเขา ดังนั้นชีวิตเราถ้าปลูกฝังคำสอนพระเจ้าเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราไม่ได้เราก็มีแนวโน้มจะกลับไปทำสิ่งอื่นที่ไม่ดีทั้งนั้น นี่คือความจริงครับเหตุผลประการที่3ก็คือ มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อเป็นผู้กระทำเพื่อปกครองดูแลโลกดังนั้นมนุษย์มีความ active หรือมีภาระกำลังที่อยากเป็นผู้กระทำมนุษย์จะอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลยนั้นเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อคนอิสราเอลอยู่หลายวันไม่มีอะไรทำนะฮะเขาก็คิดสิ่งที่ชั่วขึ้นมาเนี่ย นะด้วยเหตุผลเหล่านี้นะฮะบทเรียนสำคัญที่เราต้องรู้ต้องเข้าใจเกี่ยวกับคนก็คือการปกครองคนที่ดีที่สุดก็คือให้งานที่ดีให้เขาทำถ้าเราไม่มีอะไรที่ดีให้คนทำแล้วคนก็จะหันไปทำชั่วเท่านั้นคนที่จะทำดีเป็นส่วนน้อย ตรงนี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมคนอิสราเอลจึงต้องไปสร้างรูปวัวทองคำมากราบไหว้และทำไมหลายๆครั้งในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันต้องทิ้งพระเจ้าต้องทำสิ่งที่ไม่ดีเพราะอะไร ก็เพราะเหตุผลเดียวกันเนี่ย